สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่ช่วงนี้วุ่นๆนะครับผมงานซ่อมก็ค้างเยอะเลยนะครับผมงานซ่อมต่างจังหวัดงานเคลมสินค้าก็ค้างเยอะเพราะช่วงนี้ น้ำมันท่วมผมก็ต้องเคลียร์ทั้งบ้านทั้ง ของนะครับช่วงนี้ก็เลยแบบโอ้โหยุ่งยุ่งมากนะครับวันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปเครื่องซ่อมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปที่ลงไว้จะเป็นคลิปที่สต็อกไว้นะครับเพราะว่า บางเครื่องอาการหนักๆผมก็ไม่ได้ถ่ายลงนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเครื่องปริ้นเครื่องนี้แล้วกันครับมาเริ่มต้นกับเครื่อง Canon L210 ตัวนี้นะครับ เครื่องเปิดขึ้นมา error นะครับเพราะว่าลูกค้าไปแกะ ตรงตลับสายแล้วใส่ไม่เหมือนเดิมนะครับเวลาตลับมันวิ่งแบบนี้ใช่ไหมครับมันไปเกี่ยวด้านข้างในลักษณะนี้ทำให้ไฟแดง error นะครับก่อนอื่นเราก็ต้อง เดินสายตรงนี้ใหม่ก่อนนะครับผมใส่สายใหม่นะครับไม่งั้นเครื่องจะใช้งานไม่ได้เนาะ พยายามนะครับเวลาเราใส่พวกเราถอดพวกอุปกรณ์เนี่ยเราต้องดูก่อนที่เราจะถอดเนี่ยเราต้องดูว่าของเก่ามันอยู่ในลักษณะไหนนะครับไม่งั้นเวลาใส่กลับเข้าไปมันก็จะมีปัญหานะ ไม่ว่าจะถอดอะไรก็ช่างนะครับอาจจะต้องถ่ายรูปไว้ก่อนเวลาถอดนะครับพวกสปริงชิ้นเล็กๆหรืออุปกรณ์ชิ้นเล็กๆกับตรงไหนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับอาจจะต้อง ถอดอาจจะต้องไล่เช็คดูนะครับผมเพราะว่าเนี่ยอย่างตัวนี้ครับลูกค้าถอดแล้วพอใส่กลับมันไม่เหมือนเดิมนะฮะสายพอสายไม่เหมือนเดิมมันก็ทำให้เครื่องนะครับมันเกิดอาการ error หรือมีปัญหานะครับผม นี่นะครับ ลูกค้าแจ้งมาก็คือหมึกไม่ออกสักสีเลยนะครับ สังเกตไหมครับหมึกในตลับมันไม่มีนะฮะเห็นไหม หมึกในตลับมันไม่มีนะครับเราก็จะทำการดูดน้ำหมึกเข้าในตลับก่อนนะ ก็ดูดเฉพาะสีที่ไม่มีนะครับสำหรับใครที่หัวตันนะทำตามนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปถอดหัวพิมพ์นะครับเพราะบางคนไปถอดหัวพิมพ์เนี่ยมันจะช็อตนะครับ เวลาถอดแล้วใส่กลับไม่ดีมันจะช็อตเนาะหลายๆครั้งบางทีผมเห็นลูกค้าทักมาแล้วแบบถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างแล้วหัวช็อตเนี่ยบางทีผมไม่สบายใจนะครับเวลาลูกค้าทำตามผมแล้วมันมีปัญหาเนาะ การถอดหัวพิมพ์นะครับถ้าไม่ชำนาญก็ ผมแนะนำให้ส่งช่างแล้วกันนะครับไม่ต้องไปทำเองหรอกเพราะว่าถ้าทำเองมันก็ อาจจะทำให้เครื่องช็อตหรือเสียหายได้นะครับผม เวลาเครื่องช็อตเสียหายนะครับเวลาหัวพิมพ์ช็อตเครื่องช็อตนะครับมันจะช็อตลงบอร์ดด้วยนะครับทำให้บอร์ดมันเสียด้วยนะครับผม เวลาเราดูดนะครับเราดูดเข้าในตัว ตลับนะครับจากนั้นเราเปิดจุกด้วยนะไม่เปิดจุกเดี๋ยวหมึกมันจะ ดันกลับนะครับมันจะมีปัญหานะ เวลาเราดูดใช่ไหมครับ พอน้ำหมึกวิ่งเข้าตลับนะครับผมฝั่งนี้เราก็มาเปิดนะครับ เปิดตรงจุกด้านแท้งนะครับเปิดแล้วก็ปิดนะครับผม ตอนนี้เราก็ใส่ลงคืนนะครับ ตอนนี้ลูกค้าแจ้งมาคือสีไม่ออกเลยนะครับผมไม่ออกสักสีเลยนะ ตัวนี้ผมจะไปใส่เข้าคืนเลยนะ เวลาใส่ก็ลงให้ลงล็อกนะครับจะมีล็อกของมันอยู่แล้วก็น็อตยึดน็อตเข้าไป ตรงนี้ผมจะสอนล้างแบบง่ายๆนะครับผมเบื้องต้นก่อนนะล้างแบบง่ายๆถ้าล้างแบบนี้เราไม่ออกก็ ยกให้ช่างเขาจัดการให้นะถ้าเราสั่งคลีนหัวพิมพ์เราไม่ออกเนาะให้ก็ให้ยกให้ร้านเขาจัดการให้เลยนะครับ ถอดน็อตออกก่อนนะครับ ตัวนี้ลูกค้าถอดไปแล้วจะมีน็อตหนึ่งตัวตรงนี้เนาะ นะครับเดี๋ยวถ้าถอดมาแล้วก็ แกะออกได้เลยนะครับระวังสายแพรหลุดนะครับ จากนั้นนะฮะ ถ้าของใครนะครับอันนี้มันต่อหมึกทิ้งมาด้านข้างอยู่แล้วเห็นไหมครับถ้าของใครไม่ต่อหมึกทิ้งเราต้องถอดตัวนี้ออกนะครับถอดตัวนี้ออกเพื่อที่จะดึงสายหมึกทิ้งออกมาเราใช้สลิงดูดนะครับผม ตัวนี้ลูกค้าต่อออกมาด้านหน้าด้านหลังแล้วเนาะเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูแล้วกันครับ ตามจริงขั้นตอนนี้เราไม่ต้องแกะแล้วนะเพราะว่าตัวนี้ต่อหมึกทิ้งออกมาแล้วนะครับแต่สำหรับใครที่แบบไม่ได้ต่อหมึกทิ้งออกมานะครับนี่เราแกะแล้วเบี่ยงมานิดนึงอย่างนี้นะเห็นไหม จากนั้นงัดตรงนี้ข้ามไปครับ งัดข้ามล็อกมานะครับมันจะมีสายหมึกทิ้งตรงนี้นะครับเห็นไหม เนี่ยเราดึงสายหมึกทิ้งขึ้นมานะครับเพื่อที่จะดูดหมึกแต่ตรงนี้ ตรงนี้เราได้ต่อหมึกทิ้งออกมาข้างนอกแบบนี้แล้วใช่ไหมครับเราจะใช้การดันน้ำหมึกหรืออะไรน้ำหมึกนะครับผม ฝั่งนี้เราจะหาอะไรค้ำไว้ก่อนนะ ก็จะเป็นการไล่น้ำหมึกนะครับ เวลาไล่น้ำหมึกของผมนะครับเราก็ดันนะครับดันปั๊มเนี่ย ดันในตัวหัวพิมพ์มาไว้ด้านปั๊มให้สุดนะครับจากนั้นผมจะใช้สลิงดูดฝั่งนี้นะครับ เวลาซ่อมเครื่องเราก็ต้องระวังนะครับผมทุกขั้นตอนนะเพราะว่าเครื่องปริ้นมันไม่เหมือนอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับถ้าเราพลาดมันอาจจะทำให้มันเสียหายได้เลยนะครับ ถ้าไม่ชำนาญก็ส่งให้ช่างเขาจัดการให้เนาะผมจะใช้สลิงนะครับถ้าเราไม่ได้ต่อหมึกทิ้งออกมาเราเอาสลิงเสียบเข้าไปในสายหมึกทิ้งได้เลยเนาะแต่ตอนนี้ผมต่อข้างนอกแล้วผมก็จะเอา เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็จะดูดน้ำหมึกนะ ครับดูดนะครับ ดูดแล้วก็จะดูว่าน้ำหมึกมันโดนดูดมาด้านหลังหรือเปล่านะครับผม เราจะดูว่ามันดูดน้ำหมึกมาได้ไหมนะครับ ถ้ามันดูดมาไม่ได้เนี่ยมันอาจจะทำให้มันอาจจะมีปัญหานะครับผมถ้ามันดูดมาแบบนี้ไม่ได้เนาะอาจจะมีปัญหานะครับเราก็ต้องดูก่อนว่าปั๊มมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับโดยการ ผมจะหยอดน้ำยาลงไปที่ปั๊มเลยนะ มันดูดไม่ได้นะ มันดูดไม่ได้อาจจะมีปัญหาเรื่องปั๊มมีปัญหานะ ปกติมันจะดูดได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะดูดอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยมันดูดมาไม่ได้แสดงว่าปั๊มมันติดหรือปั๊มมีปัญหานะครับ อาการนี้ปั๊มไม่ดูดนะครับปั๊มมีปัญหานะนี่ฮะไม่ดูดนะเดี๋ยวผมจะแกะนะครับ ผมจะแกะปั๊มเดี๋ยวผมจะถอดสแกนเนอร์ออกก่อนนะครับ ปั๊มมีปัญหานะครับเพราะว่าเห็นไหมมันดูดมาไม่ได้ครับปั๊มไม่ทำงานนะปั๊มติดนะเดี๋ยวผมจะแกะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คดูปั๊มนะครับ ว่าปั๊มอ่ะมันมีปัญหาตรงไหนนะครับ ปกติมันต้องดูดมาได้นะครับ แต่นี้มันดูดมาไม่ได้เห็นไหม มันดูดมาไม่ได้นะครับ ตรงนี้ปั๊มมันติดนะครับผมมันทับสายนะ ตรงนี้ผมหมุนแกนด้านในนะครับ แกนด้านในหมุนเข้ามาหาตัวลักษณะนี้นะครับ นี่ครับเฟืองก็จะทำงานนะเห็นไหมสังเกตเฟืองตรงนี้นะครับตอนนี้ดูดได้แล้วนะครับผม ดูดได้แล้วเดี๋ยวผมจะลองเอาตลับ นะครับ ขยับมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ดูดนะครับผม เนี่ยน้ำหมึกมาแล้วครับ ดูดมาแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับก็คือถ้าเราดูดแบบนี้นะครับน้ำ ตัว สลิงตัวนี้ที่เราดูดนะครับมันก็จะดูดน้ำหมึกจากสายหมึกทิ้งนะครับจากปั๊มที่ประกบ ตรง damper ตรงนี้นะครับดูดตามแท้งมาในลักษณะนี้นะครับผมเห็นไหมครับก็จะมี น้ำหมึกมานะครับในลักษณะนี้เนาะถ้าเราล้างแบบนี้แล้วไม่ออกก็ยกให้ช่างเขาจัดการให้นะครับผมไม่ต้องสั่งล้างต่อนอกจากนั้นเราก็พอเราดูดเสร็จเราเปิดจุกนี้ด้วยนะครับจุกแท้งนะแล้วปิดนะครับเพื่อที่จะให้อากาศนะครับมันเข้าไปได้นะครับผม ลักษณะนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมจะต่อหมึกทิ้งออก เหมือนเดิมนะ รัดสาย cable tie นิดนึงครับเดี๋ยวกลัวมันหลุดนะครับแต่อย่าไปรัดแรงนะครับถ้ารัดแน่นมากอาจจะไปรัดสายแล้วทำให้มันดูดหมึกไม่ได้นะครับผมรัดแค่พออยู่นะครับรัดแค่พออยู่พอ เดี๋ยวจากนั้นเราก็จะประกอบคืนนะครับ อาการพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นเครื่องลูกค้าเองก็ผมก็ไม่แนะนำไม่ทำนะยกให้ช่างจัดการให้ดีกว่านะครับเพราะทำเองเนี่ยมันก็เสี่ยงนะครับเสี่ยงเครื่องมีปัญหาเสี่ยงเครื่องช็อตนะครับผม ดูเป็นแนวทางได้นะครับแต่ถ้าไม่ซีเรียสนะครับแบบประมาณว่าเอ้ยพังได้ไม่เป็นไรอยากจะทำเองก็อันนั้นก็แล้วแต่ลูกค้านะครับผมแต่ถ้า เรากลัวเครื่องมีปัญหาก็ยกให้พี่ๆช่างเขาจัดการให้จะดีกว่านะครับผม ไม่ต้องเสี่ยงด้วยเนาะ ตรงสายตรงนี้นะครับจัดให้ดีนะสายตรงนี้ฮะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาใส่ตรงนี้เข้าไปมันจะไปกดสายนะเราจะหาว่าหมึกไม่ออกนะครับนี่ เดี๋ยวใส่สายสแกนเนอร์เข้าไปแล้วก็จะลองเปิดเครื่องแล้วก็สั่ง clean หัวพิมพ์ผ่านคอมพิวเตอร์หนึ่งรอบนะครับมาดูกันว่าหลังจากที่เรา clean หัวพิมพ์ไปแล้วนะครับผมเครื่องมันจะใช้งานได้หรือเปล่าหรือมีปัญหาหรือเปล่านะครับ หลายๆร้านนะบางทีพี่ๆช่างที่เป็นช่างคอมบางทีการซ่อมเครื่องปริ้นอ่ะบางที่ก็ไม่อยากจะนั้นนะครับไม่อยากจะทำนะเพราะบางทีมันจุกจิกนะครับมันจุกจิกกว่าคอมพิวเตอร์เยอะนะครับคอมพิวเตอร์เนี่ยเรามัน error เราก็ยังพอแก้ไขนะครับแต่ถ้าปรินเตอร์เนี่ย แม้กระทั่งยึดน็อตผิดใส่น็อตไม่ตรงมันก็มีปัญหานะครับผมพวกนี้ ค่อนข้างที่จะเอาใจยากนะครับ เครื่องติดปกตินะครับผม เสียบสาย USB เข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านคอมพิวเตอร์หนึ่งรอบนะครับผม จะให้ไฟเขียวหยุดนิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านคอมพิวเตอร์หนึ่งรอบนะครับโดยการสั่งล้างหัวพิมพ์แบบ ธรรมดานะครับไม่ถึงกับแบบ power clean เนาะ ล้างแบบH cleaning นะครับก็คือ clean แบบคุณภาพสูงนะครับแต่ไม่ถึงกับแบบ power clean เพราะว่าผมมองว่าหัวพิมพ์มันยังพอ ดึงสลิงออกได้นะ เดี๋ยวเรามาพอเราสั่งล้างเดี๋ยวเราจะดูหมึกที่สายหมึกทิ้งตรงนี้นะครับว่ามันจะดูดหมึกมาได้ไหมนะครับ ดูดมาได้นะครับดูดมาได้แสดงว่าหัวพิมพ์ใช้ได้แต่ต้องดูก่อนว่านะครับหลังจากที่เขาดูดหมึกมาทิ้งด้านหลังได้แล้วเนี่ยตอนเรา print test ออกมาหมึกจะออกหรือเปล่านะครับขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวรอให้หัวพิมพ์เครื่องล้างหัวพิมพ์ให้เสร็จก่อนนะครับประมาณ2-3 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมา test ดูนะครับ ดูว่าจะออกหรือเปล่านะครับผม ถ้าไม่ออกเราอาจจะต้องถอด ตัวพวกหัวพิมพ์ออกมาแช่น้ำยานะครับ ใช้ได้นะครับผมใช้ได้นะครับนี่นะครับแต่ไม่ 100% เนาะหัวสีเหลืองได้ตันมากนะผมจะแช่น้ำยาไว้นะครับส่วนหัวดำเนี่ย ก็ขาดนะครับอยู่3จุดนะครับจากของเก่าที่ไม่ออกเนาะเป็นไปมา 12,000 กว่าแผ่นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการปิดเครื่องแล้วก็แช่น้ำยานะครับผมจะแช่ในเรื่องของหัวสีเหลืองที่มีปัญหานะครับผมส่วนหัวอื่นเดี๋ยวค่อยล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ การแช่น้ำยานะครับ ผมจะแช่ให้ดูนะครับ ตามจริงเราไม่ต้องถอดหัวพิมพ์ออกมาก็ได้นะสำหรับแบบ มือใหม่นะครับไม่งั้นนะมันจะทำให้เครื่องช็อตเวลาใส่กลับเข้าไปนะแต่ถ้าเป็นผมเองนะครับผมก็จะถอดหัวออกมาล้างนะแต่อันนี้ผมจะทำให้ดูก่อนนะครับว่าเราสามารถแช่หัวพิมพ์ทิ้งไว้ได้นะครับโดยที่เราไม่ต้อง นะครับทำการ ถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างนะครับ เราจะใช้น้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับ เนี่ยฮะ ทางร้านมีจำหน่ายนะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับผม ถ้าเราแช่ไว้เนี่ยมันโอกาสหัวช็อตจะน้อยนะครับ จะดูใส่นะดูน้ำยาใส่สลิงนะครับ1สลิงเลยนะ จากนั้นเราก็เสียบเข้าไปในหัวสีเหลืองนะครับ พอเราเสียบเข้าไปแบบนี้ใช่ไหมครับเราดันลงไปนะครับเกร็งมือนะครับ เกร็งมือแล้วดันนะครับถ้าเราไม่เกร็งมือเดี๋ยวน้ำยานะครับมันจะล้นนะครับมันจะล้นออกนะครับ ถ้าเราไม่เกร็งมือน้ำยามันจะล้นพอล้นปุ๊บมันจะไหลนะครับมันจะไหลลงด้านข้างเนี่ยโดนพวกสายแพรนะครับผมดันแบบนี้เห็นไหมครับน้ำยามันจะไม่ล้นเห็นไหม มันจะไม่ล้นในช่องนะครับจากนั้นผมจะแช่ทิ้งไว้แบบนี้นะครับสัก2 ชั่วโมงนะครับผมจากนั้นค่อยจะมาล้างหัวพิมพ์อีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับผมแช่หัวพิมพ์ทิ้งไว้ที่แรกว่าจะแช่ไว้2 ชั่วโมงนะครับแต่ตอนนี้ก็ประมาณ4 ชั่วโมงก็แหละนะครับแช่ไว้4 ชั่วโมงนะพอดีผมติดงานผมก็เลยไม่ได้มาดูนะผมจะดันนะครับเกร็งมือนะครับแล้วดันน้ำยาที่แช่ออกให้หมดนะครับ นะครับ ถ้าเราดันแล้วแช่ที่เราแช่ทิ้งไว้นะมันจะไม่ล้นออกตรงหัวพิมพ์เห็นไหมตรงนี้มันจะไม่ล้นนะครับเนี่ยมันจะไม่ล้น จากนั้นเราก็ดึงขึ้นนะครับ ใส่ตรงนี้เข้าไป เราจะสั่ง cleaning คราวนี้เราจะสั่งแบบ deep cleaning เลยนะครับ แบบ clean แบบคุณภาพสูงเลยนะ ส่วนมากอาการที่มาหาผมก็จะมันอาการหนักๆหลายเครื่องนะบางทีลูกค้าแกะเองแล้วมันอาการหนักบางเครื่องผมก็ซ่อมไม่ผ่านนะครับ เพราะว่า มันซ่อมแพงลูกค้าก็ไม่ซ่อมนะ ส่วนมากราคาซ่อมเครื่องที่มันเสียเองกับเครื่องที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ไอ้เครื่องเสียเองอะซ่อมผมซ่อมไม่แพงนะแต่ไอ้เครื่องที่แบบ ลูกค้าแกะแล้วเสียมาเนี่ยราคามันจะสูงกว่าปกติ เพราะว่าผมต้องมาไล่หาอาการเลยนะครับ อาการเสียบางทีลูกค้าแกะมาเราไม่รู้ว่าลูกค้าแกะตรงไหนมาบ้างเราต้องมารื้อต้องมาเช็คใหม่หมดนะครับ มันก็จะใช้เวลาถ้าเสียเองโดยธรรมชาติเนี่ยมันซ่อมง่ายนะครับซ่อมง่ายเพราะเราฟังเสียงบางทีเราก็รู้ว่าจุดไหนเสียนะครับ แต่ถ้ามันเสียเกิดจากการแกะอันนี้แบบของงานยากนะครับหลายๆคนที่เป็นช่างนะก็ไม่ชอบนะครับงานที่แบบรื้อมานะครับ เพราะว่าถ้างานที่รื้อมาเนี่ยแล้ว ซ่อมถูกเนี่ยมันยากครับเพราะว่าเราต้องมาไล่ทุกจุดเลย เราต้องมาไล่ดูว่าลูกค้าไปแกะตรงไหนมาบ้างแกะมุมไหนมาบ้างมีอะไรชิ้นไหนหลุดจาก ข้อต่อมีอะไรชิ้นไหนหลุดจากตัวคานต่างๆ หรือเปล่าเนี่ยมันต้องมาไล่เช็คให้หมดเลยนะครับ ผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์แบบ power clean นะครับหนึ่งรอบเนาะนะครับใช้เวลา 4-5 นาทีนะเดี๋ยวหัวเครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วเรามา test ดูกันว่าจะออกหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เราสั่งล้างหัวพิมพ์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะลองมาเป็น test ดูนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้100%หรอกเพราะว่าลูกค้าก็แจ้งมาแล้วครับว่ามันไม่ได้ใช้งานนานเนาะ เครื่องรุ่นนี้ก็โหหลายปีแล้วนะครับ ไม่ต่ำกว่า ไม่ใช่จะ10 ปีแล้วครับ เครื่องรุ่นนี้ L210 เนี่ย ก็คงจะเกือบ100%แต่คงไม่100%นะฮะเพราะว่าก็สุดความสามารถแล้วเนาะ นะครับ สีดำขาด1จุดนะครับผม แล้วก็สีน้ำเงินขาด1จุดนะครับ นี่ครับก็ต้องบอกว่า 98% นะครับ 98% นะฮะก็แทบจะไม่มีผลกับการใช้งานนะเห็นไหมครับปริ้นตัวหนังสือปริ้นตัวเลขก็ปกตินะครับผมนี่ก็คงปิดงานนะครับ ก็คงโทรแจ้งลูกค้านะครับผม ทีนี้ก็จะเสียค่าใช้จ่ายแค่ค่าล้างหัวพิมพ์นะครับ